ค่ะ
สวัสดีคร
อาจารย์ตรงเตงัค่ะ
บ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ตุ้งเตงครับ
ครับ
ขอพาแฟนคลับทางช่องมาตาม
ครับ
ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายเพราะว่าต่องวดเฮาบ่ทันใดนะคะเนาะ
บ่ท่านได้มา
บ่แม่นบ่ทันมามาแล้ว
สิมา
อาจารย์ตรงเตงบ่อยู่
เออเดี๋ยวบุญเขาได้มาจากบ้าน
จ้ะเอาบัดนี้
เอ อมาติดตามแนวทางนั่น
มันเป็นเด็กตารางคือเก่าหั่นล่ะให้มือนึงให้ไปก็บ่มักก็ได้ตัดออกซะ
จ้า
นั่น
มันก็ได้ออก
เออ
งวดนี้คือกันเด้อ
<laughs>
ตัดปุ๊บออกปั๊บ
จ้ะ เออแต่ว่างวดนี้คือกันเด้อให้ไปคือเก่าในตารางเก่านั่นล่ะ
จ้ะ
<laughs> แล้ว
ตัดออกอีกว่างวดนี้
บ่สิบ่ตัดให้หมดเด้อเด้สิบ่ตัดให้หมดเด้องวดนี้
บ่
มี
อืม
เพราะว่า
มันมีบทเรียนแล้ว
มันมีแล้วสองงวดแล้ว
เนี่ย
สองงวดแล้วตัดถิ่ม
อืม
เฮาอยากให้ประวัติซ้ำร้อยรอบสาม
เออเฮาออกไปในตารางน่ะจะเฮาก็จับคู่ให้พร้อม
ค่ะ
แล้วเพิ่นมักก็เลยให้เพิ่นเน้นเอา
ค่ะ เอาบ่เน้นให้บ่
เน้นให้อยู่จักหางเดียว
โอ้จังซั่นได้ไหม
อื
เออหางเดียวก็
ม
เอาฟันคือจังหวัด19เม็ดเดียวไปซั่นนี่
พอ นั่นล่ะที่เพิ่นคืองวดนั่นล่ะ
ถูกซุงวดหั่นล่ะ
เลขตารางมันก็บ่หลายเฮาก็
ค่ะเอาเบิ่งนำกัน
อันนี้เฮาก็ตั้งหนึ่ง อันนี้ก็ตั้งสอง อันนี้ก็ตั้งสาม อันนี้ก็ตั้งเจ็ด อันนี้ตั้งแปด
โอ้ยตัวหนังสืออาจารย์คืองามใช่ปะ
เอาบ่งาม
งาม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 
เราตีเป็นตารางสิ ตารางสีเขาก็ดึงใส่กันบาดนี่เขาก็ดึงนี่ลงมาใส่มันเลย อันนี้หลักสิบ
อืม
เขาดึงลงมามีหนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งเก้า
โอ้โอ้ย
แต่งวดก่อนนี่บ่ได้ดึงหมดเด้งวดก่อนก็ดึงแต่จักหางสองหางนี่แหละ มันเท่ากับงวดนี้ดึงหมดเลยแล้วก็สองเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ด สองแปด
โอ้วันนี้สิดึงใส่ให้เบิดเลย
ดึงให้หมดเลยสองเก้า
เพื่อว่าเป็นการประมาทแม่นว่าอาจารย์
บ่งวดก่อนประมาณก็สองงวดแล้ว
โอ
แล้วก็ดึงได้อีก้
เลขเขาก็บ่ดึงเอาหมดเนาะ
สาม สามเจ็ด สามแปด
โอ้ถูกแล้วบัดนี้
สามเก้านะมีแค่นี้
เอาเบิ่งนำกันเด้อครับ FC ตอนนี้อาจารย์ตุงติงเพิ่นกำลัง
ดึง
เขียนชื่อกับวันที่ให้นำแหน่ค่ะ
เฮ็ดสูตร
วันที่
วันที่16
หก
เขียนชื่ออาจารย์ใส่นำเพราะว่าอัน FC เฮาสิได้
อืม
แคปหน้าจอไว้ว่า อ้ายชื่อหยังจังซี่นะ
อืม
โอ้ชื่อเพิ่นก็ม่วนๆเด้อ
โอ้เอา
FC อาจารย์ตรงเต็งสุดยอด
อ่า
ครับ
แถมตัวหนึ่งเด้ออันตัวแถมมันนี่เด้อ
แถมคือหยังคะเลขแถมนี่
เอาเลขแถมคือเลข
ความฝันบ่
เด็กในนี่ละจับให้
โอ้ฝันบ่ค่ะงวดนี้
ก็ฝันอยู่แถมตัวหนึง
โอ้
เอาก็
นั่น
เอาหลายตัว
อืม
เอาบัดนี้เว้าความฝันให้ฟังก่อนในบัดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเลขกันสูตรคำนวณว่าเป็นเลขความฝัน
บ่แล้วอันว่าฝันนี่ไหม
แต่ความฝัน ฝันก็มีอยู่ว่าพากันไป อย่างไรไป ยัดถ้ำ
อืมค่ะ
ไปยัดถ้ำขันคู่เพิ่นน่ะ
ค่ะ
570 บาท แต่ละคนคือมีขันคู่เข้าไป เอาเงินใส่ขันคู่ไป570 บาท
570 บาท
เออใส่ขันคู่
เขียนให้นำเนี่ยค่ะ อันฝันว่าสิ
ก็ฝัน
ค่ะ
เลขฝันเพราะว่าเลขกัน
โอ้มีค่าคู่เข้าไป 570 บาท
ค่าคู่ 570 บาท ทุกคนต้องมีค่าเป็นร่วมของเพิ่น
ตัดเล่น ตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
ตัดเป็นเอาก็ได้
50 57 70
แต่ว่าตัวเน้นให้เฮาเน้นให้ตัวนี้บัดนี้
อืม
การเน้น
ค่ะ
เน้นให้ตัวเดียวรวด ตัวนี้ บ่ฮู้ข้างบนข้างล่างเด้อแต่ว่าเน้นให้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
ก็คือซื้อบนซื้อล่างไว้เลยนะคะเนาะ
แล้วก็ตัวนี้ก็
เอา
ใครที่บ่มักแล้วก็เรื่องนั้นล่ะ
นั่น
มันให้บ่หลายดอก
ว่าบ่เป็นตัวพิเศษพันพิเศษซั่นเด้บาดนี้
อืม
971บ่นึกว่าตัวขึ้นมัก
ซื้อกลับนำอยู่แม่นบ่คะนี่
มันขึ้นมา กลับ
ค่ะเอา อันนี้เพิ่นเอาออกมาให้เป็นชุดเต็มเลยเด้อพี่น้องเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ดึงมาเบิดพี่น้องสองงวดแล้วนะคะ บ่ดึงมาเบิด งวดนี้ดึงมาเบิดแล้วนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
อ
เลืขตารางของอาจารย์ตรงเตงนี่
ม
มีความแม่นยำนะคะ เข้าดีเด้อพี่น้อง ก็เป็นเก้าคู่นะคะเนาะค่ะชุดเต็ม
ครับเก้าคู่ เต็ม
อืม
เก้าคู่ก็มี17 18 19 27 28 29 37 38 39สามตัวนะคะ ตัวพิเศษของเพิ่นคือ971นะคะ แต่ก็เลขความฝันของเพิ่นนะคะ เพิ่นฝัน
อืม
ได้570นะคะ
เออฝันมาจังได๋ก่ออันอธิบายมาอีกกันน่ะ
ฝันว่ามี แต่งขันคู่
อืม
ขันคู่แล้วเอาเงินใส่570 บาท แล้วก็ยก้
โอ ค่ะ
นะขันคู่
โอ
แล้วไปขันคู่แล้วก็ไปยัดถ้ำอย่างนั้นเพิ่นนะ
้คันคู่ โอ
ค่ะ
หาว่ามีขันคู่เพิ่นก็บ่เห็นร่วมนำร่วมพิธีนำ
้
อื
ต้องมีขัน
อืม
ม
คู่ขันค่ายเพิ่น
โอ้คันคู่คันค่ายคือใส่ในหัน
ใส่นั่นน่ะ
570บาท
ครับแล้วก็ไปยกเพิ่น
เอาเอา
หลายเพิ่น
ฟังเอาเด้อ FC เฮา
ตัดเลทเอาเด้อค่ะพี่น้องคะเลขความฝันนะผู้ใด
อืม
เลขความฝันนะครับ
อยากนะคะ ก็สิเป็น50 70 57นะคะอันเลขความ
อืม ครับ
เพราะว่าไอ้จันตรงเตียงเฮาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้เพิ่นว่า
ฝัน
ฝัน เพราะว่างวดนี้บ่ได้หกตัวงวดนี้ได้แค่
นะครับ
สามตัวนี่ล่ะ
58นั่นก็เข้า
หาไป
19ก็เข้า
เข้า
มีงวดเมื่อกี้
สี่สี่
อืม
42บ่เอา
สี่สองกับเขา สี่สองไอ462 เลขหกตัวให้ไปอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อแต่บ่ได้ตัดเด่นไม่พี่
อืม อืม แม่นอยู่
เพราะให้ไปมีแต่หกตัวเพิ่นให้หกตัวแต่งวดนี้เพิ่นให้สามตัวให้มาสามตัวเด้
อืมครับ
ที่ขันคู่ตัวแท้เพิ่นให้หกตัวเด้
โอ้ยเพิ่นทุกเที่ยวเพิ่นสิให้มาหกตัวเลย
หกตัวมันเข้าบนล่างมื้อนึงมันก็ให้มา35 350 462
ครับ
อืม
ให้มาสั่น แต่ก็บ่ได้ตัดเด่นก็บ่
ค่ะ
อื
ได้เพราะว่าก็ตอนนั้นก็อยู่บ้านอยู่
ม ครับ
เอาเลขความฝันเฮานี่ อาจารย์มักบ่ค่ะ
<coughs> มากเขาฝันมักอยู่
มักอยู่
ว่าคันคู่คันคู่มักอยู่
อืม
แต่ว่าเลขอาจารย์ก็ส่วนมากเลขความฝันกับเลขตารางนี่ก็มาส่วนมากสิเป็นบนล่างเด้คันมา
มา มาบนล่างครับมาบนล่าง
อื
งวดก่อนนี่ก็35
ม
354 462
ค่ะ
แต่ว่าผมบ่ได้ตัดเด่นบ่ได้มาสั่นแต่บ่ได้ตัดออกนะบ่ได้หกตัว
แม่นอยู่
อืม
เลยงวดนั้นก็129685 มาสั่น
แม่น 685งวดนั้นก็ได้
เออ
เพราะว่าตัด 58
แต่ว่า บ่ได้ตัดเด้
ครับ
แต่งวดนี้เพิ่นให้สามตัวเพิ่นให้ตัวนี้มา
อืมครับ
ค่ะ
ให้แค่นี้เพิ่นว่าเอ้า ปูมีหกตัวบ่เอาไปซ้ำนี่พ่อหกตัวมันซื้อ
อืม
อืม
บ่อัน มันหาซื้อบ่ได้ว่าซั่นเอาไปซ้ำนี่พ่อว่าซั่น
ค่ะตัดเลนเอา
อืม
อันนี้ในปู มานี่ก็ฝันอยู่ประมาณ8ค่ำทีเดียวนี่
โอ
อ๋อ
8ค่ำทีเดียวมา
้มือวันพระที่แล้ว
ปูอยู่ถ้ำนี่แหละเนาะ
ปูอยู่ถ้ำมาให้
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับ อันก็คือเลขไอ้ชุดเท่านี้บ่มีล่างบ่มีบนซื้อนำกันได้เลยเทิงล่างเทิงบนแม่นบ่อาจารย์
ครับซื้อได้ครับ ครับแต่ว่าส่วนมากก็มัก ตัวนี้มักบุญหลายกว่า
17นี่เนาะค่ะ 1771นี่
มักบุญ
โอ
เนาะ
มักบุญ้
เอาเพิ่นมักบนหลายกว่าว่าซั่นอาจารย์ตรงเตงเฮาอ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC เด้อ
มักบุญ เพราะเด็ก เพราะเด็กตารางนี่ส่วนมากจะเข้าบน
โอ
อืม
เข้าบนหลายกว่าล่าง
้
ค่ะให้เฮาว่าเป็นเน้นบนหลายก็ล่างเอา
อืม
เน้นบนล่างกับพ่อเขาข้างไว้
ค่ะ ค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเลขความฝันเพิ่นก็หา570เข้าดีเด้อพี่น้องตั้งแต่ตามเพิ่นมานะคะ
เพราะว่าซื้อตัวนี้ฟันแต่ฟันดีอยู่
ตัดเลนเอา ฝันดีอยู่บ่ค่ะซื้อแล้ว
ฟันดีซื้อแล้ว
อ่ะอันเอาตัวนี้ไม่ขีดให้
โอ้
FC เฮาเบิ่งอีกแล้วนี่เลขความฝันนี่ นี่คือเลขความฝัน
อันนี้
ค่ะเอาหลังจากที่เพิ่นเสี่ยงแล้วเนาะค่ะเสี่ยงเพิ่นฝันไปซื้อแล้วเพิ่นซื้อ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว
9971แล้วฝันวางเลยค่ะคือว่าฝันดี
ครับ เรามีแต่ แนวมาให้นะมีแนวขอมาให้ขอมาให้
อ๋อ มีแต่คนเอาหยังมาให้
เนี่ยตัวเนี้ยซื้อมาแล้ว
ค่ะ มีแต่คนเอาของมาให้ก็เลยว่าคิดว่าสิได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ครับว่าได้อยู่
อืม
เอาโศกหมันแล้วบัด
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่า
ถ้าเขาบ่มักเขามักตัวนี้เขาก็ตัดเด่นก็ได้นี่ เนี่ยตัดเด่นท้องทางก็ได้ตัดเด่นกันก็ได้แค่นั้น
ตัด 971นี่บ่เล่นค่ะ
ตัดเด่นเลยนี่
91
เก้าหนึ่งบ่ต้องไปตัดมันหนึ่งเก่ามีอยู่นี่หนึ่งเก่า
โอ้มี 19อยู่แล้ว
แต่ตัวบ่มีคืออย่างบ่มีตัวอย่างเลย ตัวนี้ก็คือตัวนี้ เนี่ยบ่มีคือตัวนี้ตัด
อืม
ตัดเลนสองตัวนี้ตัวนี้พ่อ
ครับ
ค่ะ
เอาขอบุญขอบคุณ ท่านอาจารย์ตรงเตียงหลายๆเด้อครับเด้อ
คร
FC เฮาคัรับ
บ ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาค่ะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ กับอาจารย์ตรงเตงนะคะเนาะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะทั้งเลขความฝันเลขสูตรคำนวณของเพิ่นนะคะ ก็เข้าดีนะคะ ตั้งแต่ แอดตามมานะคะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะเนาะก็เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วพี่น้องคะ ค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามาถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยนะคะ ให้ได้เงินแสนเงินล้านนะคะใส่งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ